สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ร้านนิวบัว อาซาฮิ ประเทศญี่ปุ่นครับ หลังจากเสร็จ เสร็จงานแล้วครับวันนี้มีพี่น้อง FC หลายเลยครับ ขยับบ่ได้ครับย่างบ่ได้เลยข้างในร้าน
อันนี้ของใครนี่
โอ้ที่เพิ่นเอามาฝาก
อะจะขั้น
สอง
ขั้นไหนกับขั้นไหน
คันนี้กับคัน
เอาขึ้นขั้นไหนบัด
เลือกขึ้นสิเอาคันใด <laughs> วันนี้ก็สุดยอดครับ อบอุ่นพี่น้อง คนไทยครับ ที่มาทำงานต่างประเทศ หลายครับมื้อนี้
กลับแล้ว เที่ยงเนี่ยนะ
อีสานบ้านเราครับ หลาย มีทุกมุมโลกครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราไปอีกร้านหนึงนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวนะ
ไปโยโกฮาม่ามันไกล จะไปนาริตานี่วันที่แปด
เอาถ่ายรูปหมู่หมู่กับน้องนี่นะ
วันที่แปดนาริตา
โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนกันนะครับ
สองคัน
เอาไปสองคันเอาหนึ่งครับขึ้นคันนี้ไปก่อนพ่อแหลมเข้าไป เอาให้ให้คนเข้าไปข้างในก่อนไหมพ่อเข้าไปข้างในก่อน
พ่อจะนั่งไหน
ให้พ่อเข้าไปข้างในก่อน
พ่อขึ้นไปนั่งหนาที่เรา
เออเอาพ่อไปนั่งหน้าดิข้างมาพี่มาพี่ตังมาไหม
ใช่เลยจะไปกับหนู
นี่นะพ่อพ่อเอก
มา
พ่อเอกเข้าก่อนเลยครับข้างในอ้าวขอบคุณแล้วใครครับ
เอา
เอา ไปครับเอา ผู้ใดครับ
เอารถอัตโนมัติ
นี่ไง
รถญี่ปุ่น
เอา รถอัตโนมัติป่ะ
เออ
นี่ไงพี่แกมันต้อง
ปาด โอ้ยดูดิ หนักมาก
อ้าว มีเดียว
ดูดิ ไอ้ที่หนักบอกโคตรดิ
เดี๋ยวพวกมือนบ่เนาะไฟ
โอ้ย นี่ก็หนักคือกันนี่นี่
บ่บ่บ่
พี่พ่อเฮาไปยังไงพี่พ่อ
ปาดนี่
โอ้
มีแต่แบ่งหมื่นเลยตัวนี้
แบ่งพัน
พ่อ
อีหลานั่งยวนก็มองก็ได้แล้วหมื่นหนึ่งน่ะ
<laughs> นี่ก็แบ่งหมื่นอยู่ตัวนี้ว้าย
บ่อีหลานั่งอยู่ก็มองก็ได้แล้วหมื่นหนึ่ง
หนูภูมิใจแฮงแม่
ของไทยยังบ่ได้ใกล้ขนาดนี้เลยนะพ่อทีมงานเลย
บอกเพื่อนก่อนบายบาย FC กันเลยนะกลับแล้วนะ
บ๊ายบายค่ะ
พ่อค่าเข็มขัดกัน
กลับไปไหนเนี่ย
บอลใส่บอลท่านออกมาเลยค่ะ
บอสอยู่ข้างในอยู่เลยครับ บอสไม่กลับ บอสไม่กลับ
ใส่บอล
ไปนอนในพี่พี่ขยับไป
เดี๋ยวศิลปินเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับเจ้าของร้านอ๋อทุกงานจำไว้คนเลิก
ถ่ายรูปกับเจ๊แอด
แล้วเขาเปิดกันยังไงล่ะนี่
ทางนี้ลูก
เอาไปถ่ายรูปก่อนเออไว้นี่แหละ
ถ่ายอยู่
เอาจะถ่ายแล้วเนาะ
พ่อลงมาได้หรือยังนี่ล่ะพ่อ
แม่หน่อยบ่มาเนาะ
ครับบ่ได้มา
แต่สิแหละญี่ปุ่นน่ะ
ครับ
เหมือนจะดีนะ บรรยากาศเขาดีธรรมชาติเขาดีค่ะ ไปพ่อถ่ายรูป
พ่อไหวแล้วไปถ่ายรูปก่อน
ข้างหน้า
ได้แล้ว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  มามาซีเวลาอาซุกิมา
มองกล้องนี้ก่อนนะ
อ้าวพ่อแหลมบังหนู
สองพ่อแหลมมองพ่อ
โอ้ยตาย
เดี๋ยวนะครับเอาใหม่นะครับหนึ่งสอง
คือตำเนี่ยเนาะ
ผมรูปนะครับหนึ่งสอง
ไปขอบคุณเลยครับ
แบบดีมากเลยอ่ะ แมน
ถ่ายแล้วบ่ถ่ายไป
ปีที่แล้วเจอกันวนหัวแล้ววนหัวแล้วเป็นไรไม่รู้ใส่ดีเนาะพ่อแม่หน่อยไม่มานะคะ น้องน่ารักมากนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาเติมเต็มความสุขให้เรานะคะ Action please นี่คือความจริงค่ะ real ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันอีกนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ รักมากเลย
จากจังหวัดใดครับ
สกลนครค่ะ
อ๋อครับ
ไว้เจอกันเด้องานหนาเด้อ
ครับ
ให้แม่หน่อยสุขภาพแข็งแรงพ่อด้วย
FC จากจังหวัดสกลนครครับ
ไปนิกกี้เดี๋ยวไปน้ำพิเศษนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อต้องมีต้องมีคนขึ้น
เดี๋ยวนั่งครับ พระเอกเก็บก่อน สุดยอดครับมื้อนี้ พี่น้อง FC แฟนคลับม่วนซื่นโฮเซลครับ แทบสิบ่ได้ขยับเลยครับ เต็มแน่นเลย
ไปมันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่นเป็นแน่นเลยครับ
ค่อยบอสไปคันนู้น
ไปถ้าบุญเก้าวัดยังไม่ได้บุญซ้ำนี่เลย
โอ้ย อย่ามาหาแม่
ถ้าบุญกฐินซ้ำซ้ำเฮ็ดกฐินเก้าวัดบุญละนี่
อิงไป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 บอกบอกไปไป
ขอบคุณค่ะบอสโจ
เดี๋ยวไม่เรียนเขา
ขอบคุณค่ะบอสโจ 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 ขอบคุณนะคะพี่พี่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะเอื้อย
เดี๋ยวเดินทางกลับ
ลำรวยลำรวยสุขภาพแข็งแรงจ้า
ที่พักแล้วครับ เสร็จแล้วงาน
เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยฟังเลยล่ะสุดยอดสุดยอดเลยขอบคุณจ้า
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยเอื้อย
ฝากความคิดถึงแม่นอนเลยนะจ้า
เออน่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ
ฝากกันใช้น้ำเด้อ
จ้าโอ้พอกันใจน่ะ
ขอบคุณค่ะ ป้าเฮา
อ่า แล้วก็เมื่อบาน
กลับโรงแรมก
เมื่อบานัจ้าอ้าวกด
น เสร็จสิ้นไปด้วยดีค่ะ
พ่อกดรีโมทไหม
กดอะไรครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เดินทางอีกประมาณ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งชั่วโมงครับถึงที่พัก
ขอบคุณครับ mini heart ครับ
พี่พีทตลอดเลย mini heart เออ
mini heart คนไหนครับ เอาใหม่ครับ
เขา mini heart ใส่น้องอุ๋งอิง
จับมือหน่อย จับพ่อเอ้ยได้สิ
รักนะค่ะใช่อยู่ดีไม่แห้งคนด้วยหลังด้วยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ
อุ้ย เอาพ่อพ่อถ่ายเอาไว้เมื่อกี้อะ
รักนะคะ น่ารักมากเลยทุกคนเลย
อ่ะ ผมขอจับมือน้องได้ไหม
ได้ค่ะ
อ้าว
โอ้ยจังรู้นะว่าคิดอะไรอยู่
ช็อต feel จ้า
ได้ค่ะ
อ่า
เอามาถ่ายคลิปไง
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายจ้า
เออเออเออโอ้ยเอาอีกแล้ว
จะจับมือทางนี้ อ๋อจับมือ
คิดคิดซะว่าทำบุญจ้ะต่ออายุให้ผู้เฒ่าสูงอายุคนไหนมี
อะไรนะจ๊ะ
ชีวิตต่อทำบุญไง
เอาก็ FC
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ป๋าจับมือแม่ จับมือแม่เท่าบ่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวพอกันไหมในคลิปหน้าครับ ฝากพี่น้อง
เอาพูดข้างหลัง
หลาจับแน่ลูก
ติดตามครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง
อาจุ๊บมือหน่อย
ลำเพลิน Official พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ
พี่พีทพอเถอะบ๊ายบายค่ะ
ก็เขารักเราอ่ะ
บายบายนะคะ
บ๊ายบาย
ฮาลางอาเซโย
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไอสเตมา
อาริกาโต
อาริกาโต
อาริกาโตกาเซมา
ฮงชูรส
ไว้เจอกันอีกนะคะ
อาริกาโตโกไซมัส
โชคดีนะคะ
อาริกาโตโกไซมัส